ครับกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องลุงป้าอาวชาว YouTube ที่เคารพรักยิ่งครับ พบกับผมครับพี่น้องกับช่องคนสร้างงาน มื้อนี้นะครับสิโง่กลับมานะครับ โง่กลับมาเว้าเรื่องเลื่อยยนต์ที่เก่าเป็นเรื่องที่ ผมค่อนข้างจะถนัดนะครับในการใช้เลื่อยยนต์แล้วก็ ข่าวสารทางด้านเลื่อยยนต์หรือว่าการซ่อมเลื่อยยนต์นะครับเนาะในหลายๆคลิปแต่ก่อนผมก็เฮ็ดลงอยู่ตลอด ในช่วงหนึ่งนะครับเนาะก็ มีปัญหากับทาง YouTube นะครับทำให้ได้ลบคลิปเหล่านั้นออกไป เลยมา จับผิดจับถูกมาก็ เฮ็ดอยู่หลายๆอย่างพี่น้องในคลิปนี้ที่มาเว้าเรื่องเลื่อยยนต์นะครับเนาะ คือโดนแล้วครับบ่แม่นเว้าเรื่องเลื่อยยนต์จักเทื่อนะครับแต่ก่อนน่ะ ปีแรกๆที่ผมเฮ็ดช่อง YouTube นะครับผมก็เว้าเรื่องเลื่อยยนต์ตลอดแล้วก็ มีการซ่อมเลื่อยยนต์ก็มีการนำเสนอเลื่อยยนต์ที่น่าใช้แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อให้เบิ่งนะครับเนาะ ในมื้อนี้นะครับเนาะผมจะมา แนะนำเลื่อยยนต์ 3 ตัวนะครับเนาะที่ราคา บ่เกิน 1,500 บาท ราคาบ่เกิน 1,500 บาทบ่แม่นว่า ดีนะครับผมบ่ได้บอกว่า ดีนะครับในราคา 1,500 บาทผมบ่ได้บอกว่าดีแต่ว่า เมื่อเทียบกับแบรนด์ต่างๆหรือเทียบกับ งบประมาณนะครับเนาะที่ราคาเพียง 1,500 บาท ผมว่า3ตัวนี้ คือน่าใช้ที่สุดแล้วครับคือตอบโจทย์ ในจำนวนเงินที่เราเสียไปนะครับ คือ 1,500 บาท บ่ต้อง คิดอะไรมากมายพี่น้องนะครับเนาะ ตัดปี2ปี มีปัญหา ก็สามารถเปลี่ยนซื้อตัวใหม่ได้เลย คุ้มค่ากับการที่เราใช้แล้ว ที่จริงแล้วนะครับเนาะเลื่อยยนต์บ่ว่าจะเป็นตัว แพงๆหรือว่าตัวถูกๆนะครับที่สำคัญอยู่ที่ การบำรุงรักษาและก็ใช้งานนะครับเนาะ การดูแลและบำรุงรักษาการใช้งานแล้วก็ให้ใช้งานให้ถูกวิธี การสตาร์ทเครื่องครั้งแรกหรือว่าการ ตัดไม้แบบใดแบบใดในคลิปเก่าๆนะครับเก่าๆผมก็ได้เฮ็ดลงไปหลายคลิปอยู่ แต่ว่าก็เป็นคลิปที่เก่ามากแล้วอาจจะหายากจักหน่อยในช่องนะครับเนาะ ก็ในคลิปนี้นะครับเนาะจะเป็นการแนะนำเลื่อยยนต์เลย ขอบคุณนะพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำ มาเบิ่งตัวแรกนะครับเนาะ ตัวแรกเป็นตัวของนิปปอนนะครับเนาะนะครับนิปปอนนะครับเอาขึ้นไปข้างนี้นะ นิปปอนตัว5200นะครับเนาะตัวนี้เป็นเลื่อยยนต์2จังหวะนะครับเนาะ2จังหวะ2แหวน นะครับ2แหวนลูกสูบตัว5200นะครับเนาะ ตัว5200ลูกสูบจะอยู่ประมาณที่45มิลนะครับเนาะ ลูกสูบจะอยู่45มิล ตัวนี้จะเป็น2 pot นะครับเนาะ2 pot นะครับเนาะ2 pot จะอธิบายนะครับสำหรับบางคนที่บ่รู้นะครับเนาะ2 pot หมายความว่าไง2 pot หมายความว่า เป็นการบีบอากาศให้เล็กลงกว่าเก่าอีกนะครับเนาะ หรือถ้าเป็น เอาง่ายๆอธิบายแบบรถไถนะครับ หรือว่ารถยนต์ก็ เป็นพวกที่ติดเทอร์โบนะครับคล้ายๆติดเทอร์โบ จะทำให้แรง ของเครื่องยนต์นี่เพิ่มขึ้นนะครับเนาะเพิ่มขึ้น ส่วนมากนะครับเนาะเลื่อยยนต์ที่ อยู่ที่ตัว45มิลนะครับหรือว่าตัว5200ส่วนมาก จะอยู่ที่52ซีซีนะครับเนาะ หรือว่าสูงกว่านี้ต่ำกว่านี้ก็เล็กน้อยนะครับเนาะ แรงม้าก็สิ ปรับจูนจากโรงงานมาบ่เกิน1แรงนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเราออกมา เอาตัวกันแรง เอาตัวกันแรงออกแล้วก็เอา ปรับจูนแบบเต็มที่นะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ 3.5 ถึง 6 แรงม้านะครับเนาะ ในเลื่อยยนต์ตัว5200ตัวนี้เป็นนิปปอนนะครับราคาก็จะอยู่ที่ 1,410 บาทนะครับโดยประมาณนะพี่น้องโดยประมาณนะครับ โดยประมาณมาเมืองตัวที่2นะครับ ตัวที่2นี่เป็นของดากอนไฟนะครับดากอนไฟก็เป็นตัวอักษร DGF นะครับ 599i นะครับเนาะ ตัวนี้จะอยู่ที่ ลูกสูบนะครับเนาะอยู่ที่ 45.2 มิลนะครับเนาะ 45.2 มิลก็ตัวนี้รหัสก็จะเป็นตัว 5800 นะครับเนาะ ลูกสูบจะเพิ่มความใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ความใหญ่ขึ้นมากว่าตัว5200ตัว5200จะอยู่ที่45นะครับเนาะ45พอมาตัว5800จะอยู่ที่ 45.2 มิล ความแตกต่างที่ห่างกัน2มิลมีความแตกต่างอย่างบ่ มีความแตกต่างแน่นอนครับ อันดับแรกนะแรงม้าเพิ่มขึ้นครับ อันดับ2การบริโภคน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับเนาะ อันดับ3ก็คือน้ำหนักตัวจะมากขึ้น นะครับเป็นธรรมดาของ เลื่อยยนต์ที่มีขนาดใหญ่กว่า ตัวหนึ่งนะครับเครื่องยนต์ใหญ่กว่า รูปลักษณ์ภายนอกหรือว่า น้ำหนักมันก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าใช้นะครับเนาะราคาก็อยู่ที่ 1,494 บาทนะครับเนาะ ตัวนี้มาถึงตัวที่3นะครับเนาะ ชิงเกิลนะครับชิงเกิลหรือว่า อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะครับเนาะตัว K5800 ครับ ตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้เป็นตัว5800นะครับเนาะ ก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับเป็นตัวรหัสเครื่องเดียวกันกับตัวดากอนไฟนะครับเนาะ ราคาตัวนี้ค่อนข้างจะถูกนำนะครับเนาะ ถือว่าอาจจะถูกที่สุดในท้องตลาดเลื่อยยนต์ในทุกมื้อนี้เลยก็ได้ครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,299 บาทโดยประมาณนะครับเนาะ ก็จะมี3ตัวนี้นะครับที่ ที่งบราคาบ่เกิน 1,500 บาทนะครับเนาะที่น่าเล่นนะครับเนาะ สำหรับพี่น้องนะครับอยากให้ผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับราคาเท่าใดก็ ฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะข้างล่างคลิปเดี๋ยวผมสิ เฮ็ดคลิปลงนำเสนอหรือว่าอธิบายนะครับหรือว่าแนะนำเกี่ยวกับ ผู้ที่ หัดเล่นเลื่อยยนต์แรกๆนะครับว่า จะสมควรซื้อเลื่อยยนต์แบบใดเนาะเข้ากับงานแล้วก็เข้ากับ ตัวเรานะครับเนาะว่าเราจะเอาไปตัดเล็กๆน้อยๆหรือว่าตัดรับจ้างนะครับหรือว่าเอาไปรับจ้างบ้างตัดให้ห้องบ้างหรือว่าเอาไปตัดเป็น งานเสริมนะครับเนาะ เดี๋ยวก็สิมีคลิปแนะนำนะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่สนใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องคนสร้างงานนำ ก็ บ่แม่นว่า เลื่อยยนต์ตัวที่ผมนำเสนอก็ดีที่สุดนะครับเนาะแต่ว่ามีหลายๆตัวนะครับที่ราคา ใกล้เคียงกันนะครับเนาะแต่ว่ามันขยับเกินจาก1,500 บาทไปผมก็บ่นำลงมานะครับเนาะบ่นำลงมาบอกในคลิปนี้ ในคลิปหน้านะครับเนาะอาจจะเฮ็ด เลื่อยยนต์นะครับบ่เกิน 2,000 นะครับเนาะ บ่เกิน 2,000 ตัวนี้อาจจะมีตัวใหม่เข้ามานะครับเนาะ ตัวใดน่าเล่นในราคาบ่เกิน 2,000 ก็ สิเอามาเว้า มาแชร์มาติดตามมาเว้า มาจากับพ่อพี่น้องนะครับเนาะ สำหรับพี่น้องที่อยากซื้อเลื่อยยนต์ ผมก็สิแนบลิงก์ไว้ให้นะครับเนาะแนบลิงก์ไว้ให้3ตัวนี้นะครับเนาะแนบลิงก์ไว้ให้ ในใต้คอมเมนต์นะครับเนาะ หรือว่าอยู่ข้างจอนะครับเนาะ ให้พี่น้องเข้าไป กดเข้าไปสั่งซื้อหรือว่าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องคนสร้างงานนำ เดี๋ยวมีสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเดี๋ยวสิ เอามานำเสนอเรื่อยๆพี่น้องก็สิมีหลายสาระหลายเรื่องราวแตกต่างกันไปฝากพี่น้องกด แชร์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคนสร้างงานนำ ในการทำคลิปใหม่ๆนะครับเนาะฝากกดกระดิ่งนำนะครับเพื่อการแจ้งเตือนสำหรับที่ผมลงอัพคลิปลงไปขอบคุณหลายครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ